จ้า หอยลายผัดโหระพา หอม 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 แซ่บ มาล้างหอย หอยลาย สิผัดหอยลาย โอ้ย โอ้ย ต้มบ่สุกบ่ ล้างขี้ดินออก จั่งไปผัด จ้า ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้สิพามาผัดหอยลายเด้อจ้า ใส่โหระพา มาลงมือกัน ฮ้อนแล้ว พริกกระเทียมลง ผัดพริกให้หอมก่อน หอยลง หอยนี่ลวก ลวกแล้วมาแกะ ลวกแล้วเราก็ไปแกะล้าง ล้างดินออก ปรุงเครื่อง รสดี น้ำตาล ผงปรุงรส หอย พริกเผา พริกเผาข่อยเท่บ่ เผามาม่า พริกเผาด้วย บ่แม่นพริกเผาดอก นี่น้ำมันดอก เขาเอิ้นพริกเผาบ่ หอม ใส่โหระพา หอมเลยบัดนี้ บัดตานี่ หอยลายผัดโหระพา แต่เปลือกอะเนาะ หอย เสร็จแล้วจ้า หอยลายผัดโหระพา หอม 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 แซ่บ สุดยอด เสร็จแล้วจ้า หอยลายผัดโหระพา แซ่บ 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 หอมห่วยห่วย ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel ด้วยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า ไปแล้ว ไปกินข้าวกัน